สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้กลับมาอยู่ เก้าสิบเก้า คืนกับผม เสเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เสเพิ่มครับ วันนี้ผมมาพร้อมคลาสนินจาAssasin ครับ ตอนนี้ครับล็อกห้องก่อน โอเคครับ ทุกอย่างปลอดภัยครับ ไม่มีภัยอันตรายมาหาผมถึงห้องนะครับ ภัยอันตรายนี่คือเสียงรบกวนนะครับ เอากวางร้องไห้เป็นอะไรอ่ะ กวางหนูเจ็บใจค่ะ โอเค เริ่มเลย คืออย่างต่างๆนะครับเราเกิดมาพร้อมคุณเราเกิดมาพร้อมคุณนายครับ คุณนายนี่ได้จากกล่องแดงครับ ถ้าถามว่าคุณนายเก่งไหมผมคิดว่ามันไม่ต่างจากปืนพกเลยนะครับ แต่แค่มันยิงเร็วกว่าแค่นั้นแหละครับ โอ้ทำไมมันแหลกๆนี่ครับ ถ่ายคลิปที่ไรแหลกทุกทีครับทุกคนครับ อืมคลิปนี้ดูยาวๆนะครับ ผมไม่ตัดครับ รอผมตัดคลิปเป็นครับ คลิปผมสั้นแน่ครับ เอาช่วงสำคัญสำคัญมาให้ดูครับ เช่นช่วงผมตายครับ เออมีกวางตายอยู่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาช่วยเขาครับ แต่ถ้ามันเป็นไบโอมนกฮูกผมต้องช่วยเขาแล้วครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นไบโอมนกฮูกนกฮูกมันจะวิ่งไล่ผมครับ มันเป็นสัตว์ที่น่ารำคาญอันดับที่หนึ่งในใจผมนะครับ ดูครับว่าเราเจอไบโอมอะไรก่อนครับ แล้วนะครับทุกคนครับผมขอไปดูก่อนครับ อืมอ๋อเจอแพะครับ แต่เราขอช่วยเด็กคนที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ผมว่าใช้คุณนายมันเปลืองครับ ผมว่าผมใช้ดาบเนี่ยครับ คาตานะครับอืมเก็บถังครับทุกคนครับ ฐานนี่มันของมีค่าครับ อืมประมาณนี้ก็อัพไฟเลเวลสามได้ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะยังอัพเด็กเลเวลสองเด็กเด็กเลเวลเด็กคนที่หนึ่งไดโนเสาร์ไดโนนะครับเลเวลสองผมว่ามันยังไม่นี่ครับ ต้องเลเวลสามครับทุกคนครับ ได้หอกไม่ขอนะครับ ไม่เอาหอกนะครับพี่ โอ้ แต่เอามาหน่อยก็ดี เออดีอย่างนี้เนี่ยครับทุกคนครับ ตีนี้ไว้ครับ คิดว่าเป็นไงครับ ตีเร็วๆเลยครับทุกคนครับ แต่ผมไม่อยากได้หอกครับ ผมมีอาวุธที่ดีพอๆหอกแล้วครับนี่มันแค่ หอกเปลี่ยนรูปร่างแค่นั้นแหละครับ เราไปช่วยเด็กกันก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยทุกคนครับมันตีไอ้นี่ครับ ตีไม่ไอ้นี่ครับ ทำไมวันนี้ผมไม่เล่นคลาสแวมไพร์ผมมันผมมา ลองเล่นคลาส Assassin ดูหน่อยครับ เพราะว่าตาที่แล้วอยู่ไม่ถึง อุ้ยได้คุณไหนด้วยครับทุกคนครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามอันแล้วครับ โอเค ฆ่าตายหนึ่งตัวครับ เนี่ยครับทุกคนครับกระต่ายมันไม่ตายอะครับ ดับขามาแล้วครับทุกคนครับ ผมชอบตรงที่มันเปิดกล่องได้คุณไหนเนี่ยครับ มาเลยเจ้าหมา เฮ้ยนี่มันหมาจรจัดหมามีปอกคอพี่พี่พี่หมาไม่ได้ หมาจรจัด มามาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วห้องห้องสุริห้อง มา มาดิ ไม่โอ้ยไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้โอ้ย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 พี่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 กูไม่ผมไม่ไหวแล้วกูไหนแหละ ทุกคนครับผมเกือบตายครับไม่ไหวครับ ไม้มันเสน่ห์แรงนะครับ วันนี้ภารกิจผมน่าจะเป็นเก้าสิบเก้าคืนเนี่ยครับเก้าสิบเก้าวันไม่น่าไม่น่าใช่เก้าสิบเก้าวันหรอกครับยังต่ำนะครับยี่สิบวันไปครับวันที่ยี่สิบผมก็น่าจะเลิกเล่นแล้วครับ ผมมาแค่ทดลองคลาสนินจานะครับโอเคครับทุกคนครับผมได้ของต้องการแล้วครับ เหลือแต่ไฟฉายเนี่ยครับ ขอเก็บทรัพยากรอาหารกลับบ้านหน่อยนะคะ ขอเก็บทรัพยากรอาหารหน่อยนะคะครับ เบื่อผู้ชายออกลืม โอเคครับประมาณนี้ก็น่าจะอิ่มได้อีกนานครับ ผมขี้เกียจไปหาไฟฉายนะครับผมเอาเท้าผมเอาเท้ากระต่ายไปแลกกับไฟฉายดีกว่าครับ อืม อืม ไดโนย่างครับ ยุง มาปุ๊บเราก็แลกได้ทันทีครับ ทันใจครับ มันไม่ได้ครับทุกคนครับ มันต้องแบบนี้ครับถึงจะได้ครับ เนี่ยทุกคนมัน แรงเลยไหม แรงไหมครับ ดูครับทุกคนครับว่าผมกะแม่นหรือเปล่าครับ โอเคครับผมแม่นที่สุดในโลกใบนี้นะครับแม่นมากครับ ตอนนี้ผมจะจำไว้นะครับว่ามันคือขอบตรงนี้ครับ ไฟฉายมาครับ ตอนนี้ก็วันที่สามครับภารกิจผมก็ตอนนี้น่าจะมีแค่เอาแคมป์ไฟเนี่ยครับ มันก็หาถ่านไปเรื่อยๆครับแต่เมื่อกี้ผมเจอที่ที่มีถ่านเยอะๆอยู่ครับเอาแคมป์ไฟถึงเลเวลสี่ผมไปช่วยเด็กดีกว่าครับให้ไปวันที่ยี่สิบไวๆเอิ่มครับโอเคครับ ผมน่าจะช่วยเด็กคนที่สี่ด้วยค่ะนินจาไหวอยู่นะครับถ้าใช้คุณไหนครับ เพราะผมมันไม่ใช่ลูกผู้ชายครับผมใช้ปืนเอาครับ บางทีอาจจะเปิดกล่องด้วยถังน้ำมันก็ได้ครับใครจะไปรู้ครับโอ้ จะไปเจียมาทั้งน้ำมันมาเซมาซามาเซมาเซมาทางน้ำมันน้ำมัน ว้าวได้ถังน้ำมันจริงๆด้วยครับ โอ้ยแหลกว่ะคันคอนะครับทุกคนครับ ทานเจก็ได้พออยู่นะครับ พอครับทุกคนครับพอครับ เห็นไหมครับทุกคนครับพระเจ้าเป็นใจให้ผมครับ พระเจ้าเขาเต็มใจให้ผมครับทุกคนครับ อาจจะมีเสียงกวนนิดหน่อยครับเพราะว่าผม ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ คนที่สองนี่เป็นหมาป่าฟ้าใช่ไหมเนี่ยครับทุกคนครับ หมาป่าฟ้าเราก็ต้องใช้คุณนายในการสู้แล้วเหรอครับ เจอเมคิดฟรีด้วยครับทุกคนครับ แล้วแล้ว เราก็เจอกับถ้ำเด็กคนนี้แล้วสินะแถมเจอบ้านเก้าอี้นะครับ ผมขอเรียกบ้านหลังเล็กๆนี้ว่าบ้านเก้าอี้นะครับ เอ่อใช้สูตรคล้ายๆของเอเลี่ยนแล้วกันนะครับ ใช้สูตรคล้ายๆปืนนะครับสูตรนี้ใส่คล้ายๆปืนแค่ต้องมีของระยะไกลครับ มีปืนไซบอร์กก็ยิ่งดีนะครับ ร้อยคุณนายผมเคลี้ยงคุณนายไม่เป็นหรือไงเนี่ยครับ ผมว่าผมเคลี้ยงคุณนายเป็นนะครับ ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วครับเพิ่งวันที่สามครับ โอ้จำเป็นไหมครับทุกคนครับ แป๊บเดียวไมค์ของผมเต็มแล้วนะครับอืมลืมเก็บเก้าอี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมอยู่แค่ยี่สิบวันครับไม่ได้อยู่ยาวครับ ไม่ได้อยู่นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บนะครับ เอ๊ะ มันใช่ปะวะทุกคนครับ อ่านี่ค่ะ โหกูไม่น่าใส่ ผมใส่มันกลายเป็นอย่างนี้เลยครับทุกคนผมยอมรับไม่ได้ครับ โลกใบนี้มีแต่การหลอกลวงครับ ผมคิดว่าคาตานะนะครับมัน เออมันระยะมัน เออใกล้กว่าหอกธรรมดาอีกนะครับ เอาไงนะครับคือคาตานะมันกากกว่าหอกครับ อืมก็ไม่เชิงครับแต่ว่า damage มันน่าเท่ากันครับเพราะว่าตีหมาป่าตีกระต่ายเท่ากันหมดครับ ใครส่งอะไรมาเนี่ย โอเคครับเมื่อกี้พ่อผมไม่ใช่ครับ โอเคครับพ่อผมตอบแล้วครับ นี่มันต้องแบบนี้เมื่อกี้ครับ เอาเอาไม่ย่างเพื่ออะไรนะตัวไม่ย่างเพื่ออะไรครับผมไม่ชอบเก็บเศษเหล็กครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการอย่างเดียวในตอนนี้คือ ตัวอะไรครับ ข้ามีปืน เจ้าน่ะสู้ข้าไม่ได้หรอก ผมอยู่ใกล้เสียงเลยได้ครับ ผมตกใจครับทุกคนครับ นี่วันที่สองไม่ใช่วันที่สามนะครับทุกคนครับ โอ้ เป็นไงครับทุกคนครับ ชีวิตเปิดกล่องได้แค่คุณนายครั้งเดียวครับ ที่เหลือไม่ได้อะไรเลยครับ อย่างแต่ผมคิดว่าคุณนายน่าจะเคลี้ยงใส่หมาป่าฟาดสี่ทีตายครับ เนี่ยไม่ต่างอะไรจากลูกโม่แล้วทุกคนครับ มันแค่เอิมเร็วๆเฉยๆครับ แล้วผมว่าภารกิจวันนี้ไม่ต้องยี่สิบวันก็ได้ครับ ผมมาทดลองเฉยๆครับ นี่ ได้ต้องการสูบใช่งั้นหรือได้เลย หามาป่าเอาฟ้า เล่นกันนะครับไม่ใช่กินครับ สุดท้ายผมสำรอง ผมให้อยู่ครับ เอาไว้สำรองใจไว้ครับ โอเคทุกคนครับ กล่องมาริพันธ์ไม่ใช่คนดีครับทุกคนครับ เมื่อกี้ปิดไมค์นิดนึงครับ โอ้ยคุณนายคุณนาย คุณนาย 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 กูจะออกทางนี้ก็ไม่ได้ครับทุกคนครับโลกใบนี้มีการหลอกลวงครับใจร้ายครับ มันใจร้าย แล้วเมื่อไหร่ผมจะหาเอาหมาป่าอัลฟาเจอนะครับมาพูดปุ๊บเจอปั๊บนะครับ ตอนนี้ผมเหลือแปดสิบเป๊ะเลยนะครับ คุณนายผมครับ เป็นไรคันคอนะครับ อืม อืม มีเมคิสองอันผมสำรองใจได้นิดหนึ่งครับ ผมช่วยกวางได้แล้วนะฮะตอนนี้ครับ ผมช่วยกวางได้ครับ หรือวันนี้จะลองเป็นคนดีสักครั้งนะครับ ธรรมดาเกมนี้ผมไม่ค่อยเป็นคนดีครับ ผมเป็นคนตัดไม้ทำลายป่าครับ ผมจะลองใช้คุณนายสู้กับเออแมมมอสนะครับ ว่าใครจะชนะครับ ดูกันทุกคนครับว่าใครมันจะเก่งกว่ากันครับ เฮ้ยพี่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 คือเอ้ยเฮ้ยพี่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 คือพี่ผิดแปลกช้างนะพี่ พี่เดี๋ยวพี่คือพี่ เว้ย พี่พี่มันมันผิดแปลกช้างพี่พี่พี่คือช้างมันไม่ควรขึ้นหลังคาบ้านนะพี่ถ้าขึ้นหลังคาบ้านหลังคาบ้านมันต้องพังแล้วสิครับพี่พี่เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนโอเคโอเคโอเค ไปครับ อู้ดรอปงานนะครับทุกคนครับเฮ้ยแมงป่องมาจากไหนเนี่ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไม่ต้องยุ่ง เก็บงานมันไปด้วยนะครับ หาที่หนึ่งที่มีแมงมอสดูหน่อยครับ เฮ้ยมันเอาลัทธิมาด้วยไหมนะครับทุกคนครับ แมมมอนรักลัทธิครับ อุ้ยดอกงาสองตัวแล้วครับ โอเคครับผมทำเอ่ม หมวกผีบ้าได้แล้วนะครับ ทำหมวกเปรตนรกได้ครับ จะลองทำดูนะครับเดี๋ยวหาผิวมาเปล่าฟาร์มครับแต่คุณนายผมจะหมดนะครับ เอ้ย ผมไหวตัวทันนะครับทุกคนครับ ไม่ได้ทุกคนครับผมไม่ได้ครับ ที่เหลือแค่ลองวิ่งหาดูก่อนครับ ตกใจเด็กครับทุกคนครับ เอาละฮะตอนนี้ก็คือผมมีนี่พอ อืมทำเมื่อกี้ผมเก็บเชื้อเพลิงมาอีกนิดนึงนะครับ มันแน่ทุกคนครับ อืม ผมจำได้ว่านะครับ ผมเคยทิ้งผิวหมาป่าฟ้าไว้ตรงนี้อยู่ครับ คุณนายผมเหลือนิดเดียวแล้วครับทุกคนครับ ผมใช้คุณนายอย่างประหยัดครับ อืมท้ายจริงไม่ต้องใช้ดีกว่าครับ แต่ทำไงได้ครับใช้ไปแล้วก็ต้องใช้ไปเลยครับ ในเมื่อเขาอุตส่าห์เอามาเพื่อให้ให้เพื่อเรานะครับ เราก็ต้องทำครับ แต่ ไอตอนที่ผมต้องการหมวกนรกผีบ้าเนี่ยครับมันไม่มาครับ แล้วทีนี้ผมได้มาแล้ว ผิวหมาป่ามันไม่มาครับโอเคมาครับเสือกไม่มาใช่เดินดันเอ้ย ลงดันเจียนดีไหมเนี่ยครับทุกคนครับ ลงดันเจียนเลยแบบเนี้ย เฮ้ยพี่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  เฮ้ย มาดิอ่าโอเคครับทุกคนครับ drop ผมแล้วครับ ที่เหลือแค่หายนี่ครับ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ครับใครจะไปรู้ครับ มันอยู่แถวเด็กคนที่สองเปล่าครับ น่าใช่นะครับทุกคนครับ ว่ามันอยู่แถวเด็กคนที่สองแน่ครับเดี๋ยว ตรง <coughs> ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ผมจะงงมากครับ และไม่ใช่จริงด้วยครับทุกคนครับ ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันไม่คุ้น ไม่ใช่ครับทุกคนครับเวียนไอ้สัส เหี้ยไหม อย่าตามกูมากูเป็นนินจาแล้วพี่ เหี้ย โอ้ยนินจาบ้าเลยเนี่ย คืนนี้ผีคืนนี้ลัทธิ ผีบ้ามาอีกลัทธิดาวเนปจูน ผมว่าผมเข้าไปผมจะไม่ตายตั้งแต่ทีแรกนะครับทุกคนครับ อันนี้ใช้เวลาตัดประมาณสี่สิบครั้งได้มั้งครับ เหียงเหียง เหียง ว้าวมาครับทุกคนครับมา กินเค้กแซ่บๆครับ เจาะเจาะเจาะเอ้ยประมาทไม่ได้ทุกคนครับ โอ้ทุกคนครับสู้มันแทบตายครับ จะงงมันจะตลกมากครับถ้าผมตายเนี่ยครับ จะตลกมากครับถ้าผมตายหนึ่งครับ ตายภาษาเฮงโง่ๆอย่างเงี้ยครับ มันเป็นไปบ่ได้แต่ผมขอให้มีกล่องแดงบนได้ไหมครับ น้ำมันซีน้ำมันรังน้ำมันสเปรย์กล่องแดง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 แดงจริงครับแดงจนหัวผมหมายถึงหัวผมนะครับแดงครับหัวผมสีแดงนะครับ จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เอ่อจับ เฮีย แม่งไม่มาตลกกูมากไงวะ โอเคครับทุกคนครับเออมันไม่มีหมวกมามอสทันครับ ลองดูนี่ครับเผื่อใช้แทนกันได้ครับ ไม่ทุกคนมันใช้แทนก็ไม่ได้ไงมอสมึงไรประโยชน์แล้วไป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  โอเคครับทุกคนครับถือว่าวันนี้ เพราะนี่ครับคลาส Assassin ก็ดีอย่างนี้ครับเหมือนผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีครับแถมตัวบางนะครับเบาเปราะมากเลยครับ นะครับทุกคนดูไปนะครับ มาเป่าฟ้ากัดห้าทีตายครับ จริงๆสี่ทีนะครับแต่แค่ผมใส่ชุดก่อนหนังเฉยๆครับ ดูไปนะครับ เนี่ยสู้กากครับ ผมว่าไม่ค่อยดีครับแถมแพงครับห้าร้อยเพชรครับ งั้นสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับ